สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เอา OTL <coughs> ขออภัย คอก็ไม่ดีแล้วนะครับเสลดนะครับวันนี้ก็ ลายปิ้นก็ อันนี้ตัวเดิมนะครับ ก็เลยขยายมาทำใหม่ให้มันหนาขึ้นนะครับให้มันหนาขึ้นอันนี้ตัวใหม่นะ ก็เลยอันนี้มันจะบางเห็นไหม มันจะบางตัวนี้จะตัวใหม่ ลายไม่สวยแต่เสียงดีนะครับตัวนี้ก็ปรับปรุงใหม่นะครับ ท่านที่สั่งนะครับมาล็อตหลังๆนี่นะครับก็จะได้เป็นปิ้นแบบนี้อีพ็อกซี่นะครับ ตัวนี้จะได้ปิ้นอีพ็อกซี่แบบนี้นะครับสวยงามนะครับ ก็จะทำไม่เยอะเพราะว่ามวลสารผมน้อย ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวที่มีมิติเสียงดีมากนะครับ ท้าชนนะครับ เพราะว่าอะไรโน้ตไม่เพี้ยนเลยดนตรีนี่ดนตรีไม่มีเพี้ยนเลยนะครับ มีความไพเราะนะครับ มีความไพเราะมากนะครับตัวนี้แค่เสียบโทรศัพท์หรือ ใส่กับบลูทูธก็ได้นะครับเสียงนี่สุดยอดมาก นะ ผมท้าในยุทธจักรเลยอ่ะประเทศไทยนี่ผมท้าเลยบอร์ดไทยนี่ นะครับบอร์ดไทยๆนี่แหละ นะ เผลอๆของนอกก็อาจจะสู้นี่ไม่ได้ นะ หลายยี่ห้อของต่างประเทศอาจจะสู้มันไม่ได้ แต่ลายพิ้นมันกากนะลายพิ้นมันกากไม่สำคัญหรอกครับจะเอาเสียงหรือจะเอาลายพิ้นแต่ผมกำลังจะเอาให้ดูว่าลายพิ้นใหม่นี่จะทำให้หนาขึ้นเห็นไหมครับ จะหนาตอนแรกนี่มันจะบางใช่ไหมทีนี้มันจะหนาขึ้นพอหนาขึ้นนี่ตะกั่วมันจะเกาะได้ดีขึ้นนะครับ ก็ปรับปรุงใหม่นะครับคือเพิ่มความหนาขึ้น นะครับจากเดิมอันนี้ลายใหม่นะ ลายใหม่นะครับก็จะเอาไปถ่ายพรุ่งนี้แหละเอาไปถ่ายแบบพรุ่งนี้นะครับ อันนี้เป็นลายเดิมนะ นี่ลายเดิมมันจะบางเห็นไหมครับลายเดิมนี่ จะออกแนวบางๆนะครับแนวเดิมตัวเดิมนี่จะออกแนวบาง นี่ตัวเดิม ตัวใหม่จะหนากว่า นะครับ ก็จะถูกปรับปรุงขึ้นมาเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะทำให้หนาขึ้นนะครับก็จะหนาขึ้นนะครับ จะต่างกันเห็นไหม จะมีความหนาขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ตะกั่วนี่เกาะได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็แข็งแรง นะครับแล้วก็เป็นปิ้นอย่างดีคืออีพ็อกซี่ สำหรับตัวนี้ผมเหลืออยู่2บอร์ดถ้าใครอยากได้นะครับ 1,250 บาท นะครับเสียงนี่ ไปใส่ 5,200 สองตัวหรือจะใส่4คู่5คู่ นะครับกลางแจ้งท่านนี่ เอาไปสู้เลยครับ เอามาฟัดเลย นะ แล้วท่านจะซูดปากนะครับว่ากลางแจ้งมีมิติได้ยังไง จะรู้ไม่อยากคุยนะครับเพราะว่า ขายมาเยอะ นะครับ อีกอย่างหนึ่งทรานเตอร์พวกนี้ญี่ปุ่นล้วนนะคือเอาใส่กันแล้วนี่ผสมมาแล้วมันได้สุดยอดมากนะครับเสียง มันจะได้ความลึก แล้วเสียงนี่ฟังได้ทั้งวัน ฟังได้ทุกเพลง นะเพลงไหนไม่เพราะมันก็เพราะจากที่เราเคยฟังปกติมันไม่เพราะนี่ มันได้หมดเลย มัน linear มาก นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ linear มากเบอร์พวกนี้ จะทำได้ไม่เยอะหรอกเพราะฉะนั้นใครอยากได้ปิ้นก็จองได้ นะครับปิ้นนี่ก็จะ ถูกกัดมาเป็นลายใหม่นะครับลายนี้แหละ เอาลายปิ้นกับทรานเตอร์ไปประกอบเองนอกนั้นก็ไปใส่อะไรเองก็ได้แล้วแต่ชอบ แต่ผมคิดจะทำนี่จะทำลงกล่องแล้วก็มีแบรนด์ นะ มีแบรนด์ก็อยากจะทำเป็นสเตอร์หรือ mono ก็รอดูต่อไปเดี๋ยวจะออกมาเป็นรูปเป็นร่างนะครับ เป็นกล่องมีแบรนด์ด้วยมียี่ห้อของแท้แบบนี้ละลายปิ้นนะครับ อันนี้ทำใหม่ปรับปรุงขึ้นมาใหม่นะครับ ตัวนี้เพราะว่าลายเดิมนี่มัน จะบางหน่อยนะครับก็เพิ่มความหนาขึ้นนะครับดังที่เห็นนี่แหละ นะครับ ถ้าบางนี่มันก็มีปัญหาเรื่องถอดอะไรถอดออกถอดเข้าลายมันก็จะขาดเร็วนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ทำใหม่แล้วก็ใช้ปิ้นอีพ็อกซี่อย่างดีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบอร์ดสุดท้ายมี2บอร์ดนะครับบอร์ดละ 1,200 ตัวนี้ 1,250 เสียงนี้ไม่อยากพูดนะอย่าให้ผมพูดเลย ท่านก็รู้จักผมดีอยู่แล้วว่าเสียงเป็นยังไง นะ ในยุทธจักรก็ เอาตรงๆผมไม่กลัวนะ ไม่ใช่ว่าเก่งหรอก แต่ไม่กลัวเพราะอะไร เพราะเราฟังแล้วเราฟังเป็น เพลินครับฟังเพลินนะครับไม่เบื่อเลยนะครับ เสียบโทรศัพท์นี่แหละและผมเชื่อว่าเวลาท่านเอาไปใส่นี่ท่านไม่ได้เสียบกับโทรศัพท์หรอก ท่านเสียบแหล่งสัญญาณดีกว่าผมอีก มันทำให้ผมมั่นใจยิ่งขึ้นอีกใช่ไหม นี่ขนาดผมเสียบกับโทรศัพท์ นะครับที่ผมก็ไม่ดีเท่าไหร่ เสียบโทรศัพท์แต่มันได้ขนาดนี้นี่โอ้โหนะครับ ท่านไม่ต้องห่วงเลยนะครับตัวนี้ เหลืออยู่2บอร์ดใครอยากได้ก็แจ้งนะครับ ผมจะบอกว่าการผสมนี่ถ้ามันผสมได้ที่นะถ้ามันลงตัวนี่โอ้โหนะครับ ผมนี่จนแก่ขนาดนี้จึงรู้แล้วว่าโอ้มันเป็นแบบนี้ นะใครไม่เชื่อนี่ก็ไม่เป็นไรไม่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อ นะไม่ต้องซื้อผมไม่ได้ง้อ นอกจากใครอยากฟังถ้ามาตำหนิว่าลายไม่สวยไม่ต้องซื้อครับคุณจะเอาเสียงหรือจะเอาลายแค่นั้นแหละ นะ ก็ทักเฟซมา Chai Ubon นะครับพิมพ์ภาษาอังกฤษ CHAI CHAI แล้วก็วรรคแล้วก็ตามด้วย UBON Chai Ubon นั่นเองนะครับ ทักเฟซมาได้นะครับ Chai Ubon นะครับ ทัก YouTube ก็ได้อะไรกันประมาณนี้แหละนะครับ จะเป็นเฟซเป็นอะไรก็ว่ากันมานะผมไม่ได้ว่าอะไร อ้าววันนี้ก็แจ้งแค่นี้อันนี้เหลือ2แค่นั้นและต่อไปก็จะเป็น ลายที่ปรับปรุงขึ้นให้หนากว่าเดิม นะครับหนากว่าเดิมเพื่อให้ตะกั่วมันเกาะได้เยอะขึ้น ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันไม่เกี่ยวกับลายหรอกนะครับสวยไม่สวย เอามันอะไรมันเกาะอยู่ได้คือจบนั่นแหละนะผมไม่คิดมากเรื่องนี้ นะครับซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็อย่าซื้อ จะเอาเสียงหรือจะเอาลายลายสวยๆลายสวยๆเสียงดีไหมล่ะ แค่นั้นแหละ อย่าคิดมากเลยนะผมก็จะทำใส่ปิ้นนี่นะให้พรุ่งนี้ก็จะได้แล้วมีกี่บอร์ดก็ไม่รู้8บอร์ดหรือ10บอร์ดนี่แหละมีแค่นี้แหละ ใครอยากได้นะครับก็ทักมานะครับทักมา ทักเฟซอะไรมานะครับ ภาษาอังกฤษ ชัยแล้วก็วรรคชัยแล้วก็อุบลนะครับ อันนี้พรุ่งนี้แหละจะไปร้านสกรีนวันนี้ก็ไปให้เขาทำให้มันหนาขึ้นนะครับเห็นไหมครับลายมันจะหนาขึ้นเพื่อให้ตะกั่วมันเกาะ เพราะเวลาผมแกะผสมออกผสมเข้านี่มันจะบางเห็นไหมครับมันจะบางเห็นไหม มันบางเกินไปนะครับ เสียงไม่ต้องห่วงตัวนี้นะครับสุดยอด นะครับ แต่ไม่สวย ก็เลยปรับปรุงให้ใหม่ ให้หนาขึ้นนั่นเองนะครับเสียงนี่โอ้โหนะครับ รุ่นนี้เป็นล็อต ทำได้ น่าจะ6ตัวนั่นแหละน่าจะ6แผ่นนะถ้าผมเช็คดูแล้ว นะ ทำได้ประมาณนี้แหละพอมันก็จะเป็นล็อตอื่น ล็อตอื่นก็คือเราต้องผสมเสียงให้ได้ก่อนนะ มันจึงจะทำได้เราต้องฟังดูว่ามีมิติไม่มีความลึกแต่ตัวนี้รุ่นนี้สูตรนี้นี่ทรานเตอร์รุ่นนี้นี่ โอ้โหนะครับ ผมอยากขายตั้ง 2,000 จริงๆแต่ก็เอาให้ท่านเถอะ 1,250 ค่าส่ง50 บาท นะครับ ก็จอง จองทักโอนก่อนจึงจะได้ นะครับไม่ใช่ของโหลที่เราจะทำแล้วได้เลย นะครับมันเป็นของที่ว่าสั่ง แล้วต้องนั่งผสมให้ท่าน แต่นี่ดีหน่อยมันลงตัวแล้วอะไรมันยังเหลือ นะครับมันยังเหลืออยู่ ทำได้6แผงนั่นแหละนะอย่าให้ผมพูดมากเลยขี้เกียจ ใครติดตามผมก็รู้อยู่แล้วใครไม่ติดตามไม่รู้ก็สืบเสาะเอาเอง นะครับบอกแค่นี้นะครับ ว่างๆผมจะมาเล่าให้ฟัง ใครจะสั่งก็สั่ง นะครับปิ้นก็พรุ่งนี้แหละจะเอาเข้าร้านให้เข้าสกรีนให้ นะครับ ไม่ต้องห่วงนะล็อตนี้ สวัสดีครับ